ครับผมสวัสดีครับพบกับชินวาครับในช่อง Masterwa Channel นะครับผมกับรายการ Masterwa Archery นะครับผมนะฮะก่อนเข้ารายการนะครับผมนะฮะก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe นะครับผมกดติดตามนะครับเพื่ออได้รับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจากทางรายการของเรานะครับจะพยายามอัพรายการที่มีสาระนะครับแล้วก็ความสนุกสนานเนาะนะฮะเดี๋ยวต่อไปจะเป็นแบบ work out อะไรพวกนี้ให้นะครับผมนะฮะอ่าวันนี้นะครับผมรายการของเรานะครับก็จะมาพูดคุยถึงธนูชนิดหนึ่งนะครับเป็นธนูแอสซีเรียนนะครับผมนะฮะก็มี unbox มานะครับผมก็ เข้ามานะครับผม หลายเลยครับผม เข้ามาก็เยอะอยู่นะครับนำเข้ามาเยอะอยู่แล้วก็จะมีธนูที่เข้ามาอีกนะครับผมนะฮะแต่ว่าพอดีช่วงนี้จะมีติดในการล่าช้าเล็กน้อยนะครับผมเพราะว่ามันอ่ามันมีปัญหาการขนส่งเล็กน้อยนะครับผมนะฮะก็จะนั่นนิดหนึ่งนะฮะอ่ะนะครับธนูแอสซีเรียนก็เป็นแบบนี้เนาะก็ผมก็จะเล่าถึง อ่านะครับผมจะเล่าถึงนะครับผมธนูแอสซีเรียนเนี่ยมันคืออะไรนะครับผม ธนูแอสซีเรียนก็คือ จักรวรรดินะครับผม Assyrian Empire นะครับผมนะฮะอ่าไม่ใช่จักรวรรดิของ Star Wars นะครับผม Assyrian Empire นะครับคือจักรวรรดิแอสซีเรียนนะครับผมนะฮะเป็นจักรวรรดิที่เรืองอำนาจนะครับผมในประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นะครับศตวรรษที่ สิบห้าถึงยี่สิบ นะครับผมนะฮะก็เป็นยุคที่เรืองอำนาจนะครับผมในแม่น้ำไทกรีสนะครับผมแม่น้ำไทกรีสเนี่ยอยู่ตรงไหนก็คืออยู่ตรงเมโสโปเตเมียเก่านะครับหรือว่าประเทศอิรักนั่นเองนะครับผมอยู่ที่แถวนั้นศูนย์กลางนะครับผมเมืองหลวงแอสซีเรียคือเมืองแอกซอร์ครับผมอ่านี่เราต้องทำประวัติศาสตร์มาให้เราดูด้วยนะครับผมว่าการใช้ของเราเนี่ยซื้อไปแล้วมีประวัติยังไงนะครับผมนะฮะอ่าชาวแอสซีเรียนเนี่ยก็ได้ขยายนะครับอาณาเขตออกไปนะครับผมได้ครอบครองสิ่งต่างๆมากมายนะครับผมเพราะว่าชาวแอสซีเรียนนะครับรู้จักการถลุงเหล็กรู้จักการใช้เหล็กแล้วนะครับผมซึ่งในยุคนั้นน่ะจะเป็นยุคสำริดยุคสำริดก็เป็นพวกทองแดงทองเหลืองนะครับผมนะฮะก็เป็นแร่ธาตุที่เอามาแบบเพิ่มเบื้องต้นเลยง่ายๆนะครับผมนะซึ่งซึ่งถลุงเหล็กเนี่ยมันจะยากกว่านะครับชาวแอสซีเรียนนะครับก็มีนะครับผมเหล็กเป็นอาวุธนะครับผมเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าเวลาทำสงครามมันได้เปรียบแน่นอนคุณเอาทองเหลืองทองแดงไปครับผมกับเหล็กกับตีครับมันแบนมันบี้หมดนะครับมันทองเหลืองทองแดงอ่ะมันบี้ได้แต่เหล็กคุณเนี่ย โอ้โหมันจับไม่ได้เลยนะครับผมมันแข็งนะครับผมนะตอนก่อนที่จะมี ไทเทเนียมปัจจุบันนะครับผมนะเพราะฉะนั้นชาวแอสซีเรียนก็เลยได้ครองจักรวรรดิตรงนั้นนะครับผม เรืองอำนาจแบบขีดสุด peak มากๆนะครับผมนะฮะก็จากการจัดทัพก็จะเป็นสามทัพครับผมทัพแรกเลยนะครับทัพธนูทัพที่สองนะครับผมทหารม้าทัพที่สามครับผมรถม้านะครับผมนะฮะรถม้านี่ที่เห็นในในหนังภาพยนตร์ต่างๆนะครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นชาวแอสซีเรียนนะครับผมจะมี ความรุ่งเรืองนะครับผมในยุคนั้นนะครับนะฮะก็ได้ครอบครองนะครับผมทั้งแถบลุ่มน้ำนั้นหมดเลยนะครับผมนะก็เป็นอาณาจักรที่ ใหญ่นะครับผมนะอ่าแต่ว่าอ่าก่อนที่อ่าพวกชาวเปอร์อ่าก่อนที่เปอร์เซีย นะครับ เปอร์เซียพวกชาวอาหรับพวกเปอร์เซียบาบิโลเนียนะครับก่อนที่จะมาเรืองอำนาจยุคหลังก็อ่าซาไปนะครับผมก็มีการล่มสลายของราชวงศ์ไป นะครับผมนะ แต่ ก่อนหน้านั้นน่ะ นะครับครองอำนาจอยู่เลยนะครับก็เป็นที่มาของธนูแอสซีเรียน มีโดมินิกทอเรโตนะครับมาซิ่งตรงนี้นะครับผมเขาบอกว่า ก็ที่นี่เป็นบราซิลอ่ะ <laughs> มาซิ่งรถกันนะครับพบกันที่ หนึ่งจุดสี่ ไมล์ <laughs> อ่าอ่าแซวแซวแซว <laughs> เดี๋ยวเด็กแว้นบอกอะไรของพี่เนี่ยอ่ะครับผมก็มาธนูของแอสซีเรียนนะครับผมก็เป็นธนูแบบนี้สังเกตไหมว่าเอออาณาจักรนี้มันล่มสลายไปแล้วนะครับผมมีอาณาจักรที่เป็นอาอาหรับที่เป็นเปอร์เซียอะไรเข้ามาแทนที่แล้วแต่ทำไมธนูเนี้ยมันยังคงอยู่นะครับผมเพราะเป็นธนูที่มีประสิทธิภาพนะครับผมเป็นธนูที่เป็นแบบชาวอาหรับนิยมนะครับผมถ้าเป็นชาวอาหรับก็จะจับแบบนี้ครับ นะฮะ อ่านี่ครับจับสองนิ้วนะครับแล้วก็นิ้วนี้หนีบ หนีบแล้วก็ดึงแบบนี้นะครับผม แบบนี้เหมือนจับแบบคนไทยอะครับคนไทยจับแบบนี้เลย นะครับผมอาจจะไม่รู้นะ ทุกคนที่มาจับนะไม่เคยจับนะบี้ขนนกก็จับแบบนี้หมดเลยนะครับผมอ่าก็จะเป็นอาจักรนะครับผมพูดง่ายคือเป็นพวกอ่าแขกๆหนูครับผมเป็นลัทธิทะเลทรายอะไรพวกนี้ครับผมก็อยู่ทางละแวกนั้นนะครับนะฮะก่อนที่ความนิยมยุคหลังๆจะเป็นตุรกีเนาะนะฮะก็ตุรกีไม่คิดอะไรมากครับผมมันก็ก๊อปมาจาก มองโกอะไรครับผมเทคโนโลยีอะไรมันจะมาดีขนาดนั้นนะครับผมนะฮะก็อ่ะมาดูครับก็จะเป็นทรงแอสซีเรียนก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนะฮะอ่า อ่านี่ครับผมทรงแอสซีเรียนนะ อ่าครับอ่ะเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับผม อ่าสองอันนะก็ อ่าอันนี้ห้าสิบปอนด์ขึ้นสายไว้แล้วนะครับผมก็เตรียมตัวส่งลูกค้าพรุ่งนี้นะครับผม อันนี้สี่สิบห้าปอนด์นะครับ แล้วก็สี่สิบปอนด์นะครับผมยังเหลือเนาะ อ่าครับอ่าผมแกะก่อนนะปึ๊บ อ่านี่สี่สิบห้าปอนด์เนาะ แกะปั๊บ ขออนุญาตนะครับอ่าอ่า ห้าปอนด์ก็ อันนี้จะให้ดูนะครับผมอันนี้สี่ห้าสามห้าหรือสี่สิบอ๋อสี่ห้าเนาะ อันนี้จะคนละอันกันนะครับผมอ่าครับก็เอามาให้ดูนะครับ อ่ะนี่ครับ ดูความโค้งเขานะครับผมอ่า อ่า รอมอเตอร์ไซค์ไปก่อนนะครับผม อ่าครับขับกันซิ่งเหลือเกินนะฮะซอยนี้นะฮะอ่ะนี่ครับก็จะเป็นทรงแบบนี้เนาะก็คล้ายๆตุรกีนิดเล็กน้อยนะครับผมนะฮะอ่าคล้ายๆกันนิดนึงนะครับแต่ว่าอาจจะแตกต่างกันหน่อยนิดเล็กน้อยนะครับผมนี่ฮะก็เป็นทรงแบบนี้นะครับอิทธิพลก็ ตุรกีก็รับอิทธิพลพวกนี้ต่างๆไปด้วยนะครับผมนี่ฮะดู curve นะครับผม อ่าครับอ่าโอเคสีเหมือนกันเนาะ อ่าเหมือนกันไหม อ่าเหมือนกันเนาะนะครับก็บอกไว้ก่อนว่าเอ่อ ช่วงหลังเนี่ยก็ใช้แผ่นลามิเนตตรงนี้จากเยอรมันนะครับเขาบอกอยู่ นะฮะกาวลามิเนตก็ใช้จากฟิล์มจะใช้จากเยอรมันนะครับก็ทำให้สีของเขาเนี่ยออกเป็นโทน metal เลยนะครับผมเป็นสีที่เป็นสีขาวอยู่ข้างในด้วยเป็นสีเทาๆเทาๆเทาๆออกมา สวยนะครับผมมันเลื่อมเลยนะครับไม่ได้ออกเป็นดำนะครับผมออกเป็นอ่า เทาๆนะครับผม earth tone เลยนะครับผมออกเป็น earth tone เลยนะฮะอ่าให้ดูตรงนี้เนาะ เห็นไหม นะซูมหน่อยไหมอ่าไม่ต้องเนาะ อ่าเห็นไหมฮะ อ่าเห็นไหม อ่า เนี่ยครับมันออกสีเทาๆเลยซึ่งผมดูแล้วแบบเฮ้ยมันสวยอะปกติมันจะดำเมี่ยมเลยนะฮะ อ่านี่ก็เป็นดำนะครับผมก็ อ่าใช้นะครับผมจากเยอรมันนะครับผมใช้ฟิล์มนะ ตรงนี้นะครับผมนะฮะก็ทำให้รู้สึกแบบว่าเฮ้ยงานเขา เออล็อตล็อตหลังๆในงานเขาแบบปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยงานเขาพัฒนาขึ้นแบบเยอะมากเลยนะครับนะเยอะมากนะฮะผมรู้สึกแบบเออให้มันโอเคนะครับแล้วก็ดูตรงนี้ฮะตรงไซย่านะครับผมนะฮะ ไซย่าก็เหมือนเดิมครับก็ทำให้เป็นรูปโค้งขึ้นมาแบบนี้เนาะแล้วก็ทำโค้งแบบนี้นะสำหรับรับสายนะครับผม อ่านะครับแล้วก็เวลาขึ้นสายก็มีระยะสายที่มันแคบลงนะครับผมมันทำให้การยิงเนี่ย มันง่ายขึ้นนะครับผมอันนี้ห้าสิบปอนด์เนาะ ก็ทำให้สับดูดีแล้วก็ที่สำคัญที่ผมบอกคือตรงนี้สีเขาสวยมากนะครับผมนะไม่ได้เป็นสีดำล้วนนะสีของผมว่าสวยมากนะครับผมสวยทุกคันเลยนะครับผมเป็นสีที่แบบเออผมถูกใจอ่ะ คือมันมีมิติมีโทนมีลายไงอ่ะเดี๋ยวผมดึงให้ดูก่อนนะครับผม ห้าสิบปอนด์ปึ๊บ นะครับเดี๋ยวมองไม่เห็นเนาะ เปลี่ยนนิดนึงอ่าอันนี้คือห้าสิบปอนด์อ่ะครับผมก็เมื่อกี้ก็ตัดไปนิดนึงนะครับผมนะก็อ่ะมันจะอัด โฟร์ เค ครับมันจะมีเวลาของมันเพราะเดี๋ยวกล้องมันจะร้อนเนาะก็ เป็นธนูที่ผมบอกเลยว่า มีความ balance นะครับผมแล้วห้าสิบปอนด์เนี่ยดึงก็ ไม่ไม่ไม่ได้หนักหน่วงอะไรมากนะครับแต่ว่าลูกยิงนี่ เอาง่ายๆครับวันนี้ยิงห้าสิบปอนด์มาห้าสิบปอนด์มีหลายคันนะครับผมก็เอาไปยิงมานะครับผมเป้านี่ โอ้โห เหมือนกับแบบแทบจะหลุดจากจากที่ผมแขวนไว้เลยนะฮะว่าเชือกพันไว้ครับเป้ากระเทือนเลยนะครับผมห้าสิบปอนด์เนาะก็ยิงแต่ไม่รู้ว่าเป็นการยิงผมหรือเปล่านะฮะก็ทำให้รู้สึกว่าอุ้ยประทับใจว่ากับคันนี้มันคันสั้นแล้วก็ยิงดีเพราะว่านี่มันสั้นด้วยนะครับนะฮะแต่ว่าผมดึงไม่สุดนะก็ดึงประมาณนี้ ก็ดึงประมาณนี้ครับผมไม่ไม่สุดเพราะนี่มันเต็มสามสิบก็ดึงไม่ไม่เต็มสามสิบเพราะมันดึงอยู่แค่นี้นะครับผมคันแบบนี้นะครับผมดึงเหมือนตุรกีอะนะครับอ่าคันที่ดึงหนักๆเลยมันก็จะเป็นอ่าอีกแบบหนึ่งนะครับก็ทำให้รู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันยิงง่ายครับคือยิงเข้ามาดึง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 เข้ามาพอได้ระยะปุ๊บปล่อยปึ๊กไปเลยนะครับมันทำให้ลูกเนี่ยมันออกไปแบบ เออมันออกไปเลยโดยธรรมชาติของมันน่ะมันทำให้รู้สึกแบบเฮ้ยมันโอเคแล้วก็มันดีนะครับผมแต่สำหรับ <laughs> ลูกค้าที่สั่งไปห้าสิบปอนด์เนี่ยมีท่านหนึ่งก็คือ ไม่เคยยิงธนูเลยแต่สูงหนึ่งร้อยแปดสิบหนักแปดสิบนะครับผมนะฮะก็จะลำบากนิดนึงนะครับขึ้นสายนี่ผมว่าอาจจะแย่นิดนึงนะครับผมแต่ว่า อ่ามีลูกค้าหลายท่านนะครับผมที่ซื้อไปห้าสิบปอนด์แล้วฝึกนะครับผมประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับผมปลอเลยนะครับผมนะสามวันสี่วันเนี่ยจะยากลำบากนิดนึงนะครับผมแต่ทรายท่านอาจจะมีปัญหานิดนึงในการยิงนะครับก็เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ทีหนึ่งทีหลังเนาะเพราะในการหลังการขายผมจะเน้นด้านนี้อยู่แล้วให้อยู่แล้วนะครับผมแนะนำให้ว่าเราจะใช้ยังไงอะไรยังไงนะครับทำให้มันถูกต้องนะครับผมก็จะมีแนะนำให้นะครับก็อีกนิดนึงครับผมนี่ดูสี นะฮะสี อ่ะโอ้โหแบบ สวยอะ สีสวยแล้วก็ประทับใจนะครับผมนะฮะโทนที่มีมิตินะครับผมแบบนี้ผมรู้สึกแบบโอ้ชอบแล้วก็คลั่งไคล้เลยนะครับผม เนี่ยนี่จะออกดำล้วนหรือเปล่า อ่ะอันนี้ก็จะออกอ่าดำๆนิดนึงนะครับผมแล้วก็มีตัวลายที่มันเป็นอย่างนี้อยู่นะครับผมผมรู้สึกว่า วิ่งงานเขาแบบว่าช่วงหลังนี้งานเขาสวยอะ งานเขาสวยอันนี้คือขึ้นสายแล้วนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันยิงไม่แรงนะครับท่านดู curve เขาก่อนนะฮะ ท่านดู curve เขาก่อนนะครับครึ่งวงกลมในกระมังในชามกระมังซักผ้าเลยนะครับผม อย่างเงี้ยอ่าลูกดีดแดงเร็วแน่นอนนะครับผมหมดปัญหาหายห่วงนะครับเพราะว่าคันนี้ผมก็ยิงมาแล้วผมก็เออรู้สึกชอบนะมันมัน มันโอเคอ่ะ ที่โอเคหมายความว่า มันเป็นคันที่ผมแบบรู้สึกว่ามันยิงง่ายนะครับผมยิงง่ายแล้วก็ความแรงนี้หายห่วงแน่นอนนะครับผมนะคันนี้ เราลองว่าคุ้มค่าแน่นอนเป็นคันที่ถ้าพูดจริงนะเป็นคันที่ในร้านผมเนี่ยเขาเรียกว่าขายดีนะครับผมขายดีเลยแหละเป็นคันที่ลามิเนตที่ขายดีนะครับผมนะก่อนที่รุ่นใหม่ๆจะเข้ามานะครับผมก็ไม่รู้จะเป็นไงต่อไปเนาะนะฮะ เป็นคันที่แบบขายดีอะลูกแดะลูกดีดมันแบบดีอะลูกลูก spin ของมันนะครับผมจะออกแนวแนวธนูจีนเล็กน้อยนะครับผมเพราะว่าเขาวัสดุเขามีไม้ไผ่ด้วยไงนะฮะแต่รู้สึกแบบว่าเฮ้ยงานเขาแบบ โอเคแล้วเป็นงานที่ระดับพรีเมียมเลยแหละนะฮะเป็นงานที่แบบโอเคอ่ะเกือบเกือบจะพรีเมียมนะครับแต่ว่าการยิงเนี่ยผมว่าโอเคเลยมันดี นะครับก็ อยู่ที่ว่าท่านชอบแบบไหนนะครับ ถ้าชอบแบบดุดัน hardcore ครับแบบนี้ได้เลยแล้วก็ยิงง่ายนะครับผม นะฮะเป็นยิงง่ายนะครับก็ใครที่ชอบงานแบบว่าโซนโซนเอเชียนะครับผมก็แนะนำสิ่งนี้เนาะ นะฮะก็ ท่านจะเป็นมุสลิมก็จะชอบ ตุรกีนะครับผมแต่นี่มันมาก่อนยุคมุสลิมเนาะมันน่าจะเป็นยุคยุคเป็นยุคก่อนอาหรับนะครับผม แต่ว่าเป็นโซนอยู่ทางนั้นเหมือนกันนะครับผมนะฮะเป็นวัฒนธรรมนะครับผมดังนั้นท่านเล่นตัวนี้ครับก็ไม่ผิดหวังนะครับออกจะออกแบบเหมือนทรงจีนนะครับแต่ก็ไม่ใช่เนาะมันเป็นทรงที่แบบว่า ผมยิงแล้วผมประทับใจอ่ะเอาพูดจริงผมยิงแล้วผมประทับใจวันนี้ผมยิงมาสองรุ่นนะครับผมรู้สึกว่าประทับใจทั้งสองรุ่นเลยนะครับผมอย่างอันนี้ห้าสิบปอนด์เนี่ย ยิงไปนี่ความแรงแบบ รู้เรื่องนะครับผมผมก็ยิงห้าสิบปอนด์มาก็หลายคันนะแต่นี่ยิงแบบรู้เรื่องเลยอ่ะยิงแบบ เป๊ะเอ้ยมันดูแบบ เดี๋ยวมันเหนียวนะ แต่เวลาปล่อยรู้สึกแบบ มันออกไปเองอ่ะ ตั้มนะครับผมแต่ลูกออกไปนี่แบบโอ้โห ปึ๊กเลยนะครับผมถ้าขนาดวันนี้แบบตอนไปยิงกันบอกก่อนว่ามันมันมืดแล้วยุงนี่แบบ ยุงแบบตัวแบบว่าแบบเป๊กมากกัดคอผมเห็นอยู่กัดคอผมตรงเนี้ยกัดค้างอยู่นั่นแหละจนจบจนผมอัดคลิปจบตรงนั้นน่ะคือวันนี้ยิงแบบเร็วมากนะครับผมแล้วก็รีบจบเลยนะครับเพราะว่ายุงกัดมาแล้วก็ยิงแบบ ลวกๆหน่อยนึงแต่ขนาดยิงลวกๆแบบง้างไม่สุดนะครับไม่สุดสามสิบนะ โหลูกยังแบบ ปึ๊กเลยถ้าง้างสามสิบนี่ผมว่าทะลุเป้าแบบน่าจะหลุดออกไปเลยนะครับผมนะฮะเรายิงหลายเมตรอยู่เนาะนะฮะอ่ะพูดมากแล้วนะครับผมนะฮะก็ยังไงก็อยากให้ไปดูในช่วงถัดไปนะครับผมการขึ้นสายนะครับผมแล้วก็การยิงนะครับผมการยิงก็จะตัดให้มันสั้นลงนะครับผมพูดให้มันเยอะขึ้นเพราะผมจะพูดประวัติให้มัน ครอบคลุมขึ้นเดี๋ยวอันนี้ก็ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็อาจจะมีอย่างเงี้ยมารีวิวอ่ารีวิวในการยิงเยอะๆๆนะครับผมแล้วก็จะพูดถึงประวัติให้มันละเอียดลึกๆขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับผมนะฮะว่าวัสดุเขายังไงอะไรยังไงนะครับผมอ่ะยังไงก็ไปติดตามช่วงถัดไปครับผมชัว ชัว ชัวฮ่าฮัลโหลฟ้าพบกับชินวาครับผมกับช่อง Masterwa Channel เหมือนเดิมครับนะฮะช่วงอ่าตอนนี้ก็เป็นช่วงในการยิงธนูนะครับผมนะฮะว่าดูลักษณะเป็นยังไงนะครับผมก็นี่ครับธนูครับ Assyrian ทรงสวยนะครับผมนะฮะทรงอาณาจักรโบราณนะครับผมนะ Assyrian นะครับก็เป็นขึ้นชื่อนะดู curve นะครับทำดีนะครับเนียนแล้วก็สวยนะครับผมแล้วก็เนี่ยแผ่นเนี้ยผมชอบมากเลยนะครับเป็นรุ่นนี้มันจะเป็นออกแบบดำๆเทาๆนะนะครับเป็นลายคลื่นนะครับผมไม่ได้เป็นดำอย่างเดียวนะครับผมรุ่นนี้ทำดีแบบมากนะครับผมก็เป็นคันห้าสิบปอนด์นะครับก็ลูกค้าก็สูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับหนังหนักแปดสิบนะครับก็สั่งรุ่นนี้มาตอนแรกผมก็ภาวะพะวงอยู่ว่าเอาดีไหมแต่ก็อ่ะโอเคถ้าอยากได้ก็จัดให้ครับเพราะร้านผมเนี่ยชอบอยู่แล้วปอนด์หนักเนาะปอนด์เบาก็จัดได้นะครับผมนะ แต่ว่า เวลายิงก็ อ่าเวลายิงก็นะก็ต้องฝึกกันนะครับผมนะฮะเดี๋ยวจะยิงให้นะครับผมนะให้ดูเลยนะครับว่าเป็นยังไงเนาะนะฮะว่าห้าสิบปอนด์เนี่ย มันจะหนักยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมก็อ่ะจะยิงแบบ เอาสามนิ้วหรือนิ้วนิ้วโป้งดีเนาะ
นิ้วโป้งนิ้วโป้ง
อ่ะยิงแบบอันนี้แล้วกันครับผมยิงแบบเปอร์เซียนแล้วกันครับผมนะ
อย่างละลูก
เปอร์เซียนก็ใช้สองนิ้วนี้นะก็หยิบอย่างนี้นะครับผมนะฮะก็ ลองดึงดูครับไหวไหมนะฮะ เป้ากระเทือนอ่ะห้าสิบปอนด์นี่ดึงไม่สุดนะ นะฮะ ยิงแบบเปอร์เซียนนะครับผมแล้วก็ยิงอย่างนี้ครับด้านนี้หนีบลูกไว้นะครับผมนะฮะ อ่าครับ ห้าสิบปอนด์มันก็แรงอยู่แล้วนะครับผมนะแต่ว่าจะมีปัญหากับอ่าคุณลูกค้านะครับที่จะ น้าวนะครับผมห้าสิบปอนด์มีปัญหาว่าแต่ว่าพอดีคันนี้มันเป็นลามิเนตเพราะนั้นเวลามันน้าวเนี่ยครับมันจะ เบาแล้วก็ไม่ ไม่ไม่ตึงเท่ากับไฟเบอร์ที่แบบอ่าที่ผมทำอ่ะมันจะเป็นแบบแผ่นหนามันจะหนักกว่านี้นะครับ ที่ห้าสิบปอนด์แบบอ่า ดึงได้สบายครับก็ก็ไม่หนักมากนะครับผมก็ดึงแบบโอเคแต่สำหรับมือใหม่เนี่ย จะมีปัญหาครับสัปดาห์แรกนะครับถ้าพ้นสัปดาห์ไปได้ถ้าคุณยังอยู่นะคุณจะดึงได้สบายเลยเชื่อผมเพราะน้ำหนักผมน้อยกว่าคุณเยอะดึงนิ้วโป้ง ก็ได้นะครับดึงสามนิ้วโอ้โหสามนิ้วนี่หมูสบายเลยนะครับผมนะดึงแบบเปอร์เซียนก็ได้นะครับเพราะว่าไปดูมามันก็เป็นเหมือนอาณาจักรนะครับผมพวกอาหรับอะไรพวกนี้เนาะ นะครับเป็นธนูที่ อ่าขายดี คือเป็นคันลามิเนตที่ขายดีเลยแหละนะครับของร้านผมถ้าเป็นลามิเนตก็คืออันนี้เลยนะครับ นะรองลงมาก็จะเป็น longbow นะเนาะครับอุ้ยยุงเยอะเนาะ <laughs> ครับอ่ะเป็นธนูที่ผมบอกว่า ยิงดีเลยนะครับผมนะความแรงความหนืดของลูกนะครับผมอ่ารู้สึกว่าห้าสิบปอนด์เนี่ยจะเป็นคันที่ผมยิงมา balance แทบจะที่สุดแล้วครับผมนะของของรุ่นนี้นะห้าสิบปอนด์เนี่ยรู้สึก balance ดีนะครับลูกพุ่งแล้วแบบ ปึ๊กออกไปเลยเหมือนพุ่งแล้วแบบนิ่มคันสถานน้อยมาก คันสถานแบบน้อยมากนะครับผมนะฮะ ดึงแล้วก็ปล่อยได้เลยนะครับผมนะมันทำงานของมันเองครับเป็นรุ่นที่แบบว่าเฮ้ยแม่งโอเคว่ะนะไม่น่าเชื่อเลยห้าสิบปอนด์นี้ลูกค้านี่เข้าใจเลือกเนาะนะครับแต่ว่ามือใหม่จะหนักมากหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าฝึกขึ้นสายอะไรได้นะครับผมมันก็จบนะครับผมไม่มีอะไรยากสำหรับเรานะครับผมนะสำหรับคนนะ ปอนด์หนักนะครับผมนะ เดี๋ยวยังไงนะครับผมคลิปนี้ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อรับข้อมูลที่จะอัปเดตข่าวสารต่างๆเนี่ยให้กับ ท่านสมาชิกของเราหรือว่าท่านผู้ชมของเรานะครับผมได้ชมกันเรื่อยๆนะครับผมนะฮะอ่ะนี่ก็ยุงเยอะเนาะ นิดนึงนะครับผมนะฮะก็มันอยู่ในทุ่งหญ้านะครับผม <laughs> นะแต่ไม่มีเสือก็โอเคแล้วไอ้มีไม่มีสิงโตนะครับผมเดี๋ยวยังไงคลิปนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าอ่า สวัสดีนะครับผมแล้วก็ขอบคุณนะครับผมที่ติดตามรับชมอ่าสวัสดีครับ